ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เด็กศิลป์ ถิ่นชัยภูมิก็สิพาพี่น้องมาหาเก็บหน่อไม้ไฟ หาผักหวานป่าเด้อ มีหน่อไม้ไฟ มีผักหวานป่า หน้านี้กำลังออกครับ ไฟไหม้ป่าแล้วก็มาเก็บหน่อไม้ไฟกัน นี่ครับ นำต้นนี่ก็พอมีพอได้อยู่เด้อ เหี่ยวจักหน่อยก็ไปปอกไปฮ้อนเอา นี่นำหน่อนำแหนงมันนี่พอได้เก็บอยู่ หาอยากหากินครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา นำหน่อนำแหนงพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหน่อไม้ หน่อไม้ไฟกำลังออกครับ กำลังออก ช่วงนี้หน่อไม้ไฟ ไข่มดแดงแน่ แกงผักหวานแน่ ช่วงนี้แซ่บหลาย นี่ครับ เก็บหน่อไม้พี่ โอ้ หน่อไม้ไฟ ออกแล้วเด้อพี่น้อง หน่อไม้ไฟเด้อ มาเด้อ ช้อปปิ้ง ออกข้างถนนเลยเด้อนี่ โอ้ กอเดียวเก็บบ่เบิด ได้ติ
ถ่ายเอาเด้อ นี่ค่ะ ของป่า ของป่า
จับเอา โอ้ จักจั่น
จักจั่นน้อย ของป่า
เอา ถ่ายเอา ไปจับจั่งใดล่ะ
จับจั่งใดก็จับได้ปล่อยละ
ไปย่างเข้าไปทางในอีก นี่ครับพี่น้อง ต้นกำเนิดเสียงฮ้องอยู่ยันยันสนั่นหวั่นไหวอ้อมป่านี่ล่ะ โตมัน จักจั่นครับ ต้นกำเนิดเสียง โตสดๆ โตเป็นๆ เลยเด้อพี่น้องนี่ บ่ไปบ่บิน นี่ครับต้นผักหวาน ผักหวาน ปีนี้มันออกหน่อย พอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บอยู่ครับ ออกนิดออกหน่อย พอได้ไปแกงใส่มดแดงมื้อแลง หาเบิ่งอีกก่อน นี่อีกหน่อยหนึ่ง ต้นหนึ่ง เอา กำให้เนี่ย ได้อยู่นิดหน่อย นี่ได้ผักหวานบัดเนี่ยพี่น้อง เก็บผักหวานนำอีก
เก็บต่ำๆ นี่
พี่ๆ หลายๆ นี่ครับหน่อไม้ที่ได้ หน่อไม้ที่ได้ทั้งในกะต่าก็มี นี่ พุ้นน่ะ ได้หลายๆ บาดนี้ บาดนี้ก็สิไปแกงบาดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านก่อนเด้อ บัดนี้ฮ้อนหลาย สวัสดีครับ